สวัสดีครับผม มาพบกับผมเช่นเคยช่างวิทย์นะครับผม วันนี้ก็จะมาอยู่ กับเครื่องซักผ้า นี่นะผม LG รุ่น อะไรครับเนี่ยเมจิกมันเปื้อนๆหน่อย นี่นะครับผมรุ่นมัน T2512V แล้วก็ AMS OAM นะครับผมตัวนี้ อาการก็คือเวลาปั่นแล้วมีอาการหน่วงๆนะครับผมไม่มีแรงก็หลังจากถอดเช็คก็มาดูนี่นะครับผม ดูที่ตัวเก่าก่อน นี่มอเตอร์นะครับผมก็อาการมอเตอร์มันมีปัญหาสนิมกินเสียงลูกปืนแตก แล้วก็ที่มอเตอร์นี่มันเหมือนเป็นรอยไหม้เลยนะครับผม นะครับผม ก็เลยไม่มีแรงก็ตอนนี้ทำการดูดออกมาละ ออกมาวัดแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวแกะให้ดูข้างในก่อนอันนี้เป็นฝาปิดล่าง นี่ผมได้ทำการแกะละ อันนี้ตัวผู้เล่แล้วก็ ใช้ตัวดูด ผู้เล่มันออกก่อนนะครับผม ถึงจะเอามันออกได้นะครับนี่ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นรอยไหม้หรอแต่ เนี่ยพวกเนี้ยมันจะมีรอยเหมือนช้ำๆอยู่ นะครับ นี่จะเป็นทุ่นมันทุ่นแม่เหล็ก ก็จะมีแค่นี้ชิ้นส่วนในการถอด ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับผม รหัส WDC นะครับผม WDC 0150Y1M นะครับผม ก็ รหัสเหมือนกันกับตัวเก่านะครับผม WDC 0150Y1M ตัวรหัสเดียวกัน ก็เดี๋ยวจะมาทำการ เปลี่ยนมอเตอร์นะครับผมแล้วก็ลองเครื่องดู เดี๋ยวจะมาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับผม
ข้างใต้ก่อนนะครับ
นี่จะเป็นใต้เครื่อง ก็จะมี จานสายพานนะครับผมเรียกว่าผู้เล่ก็ไม่ใช่ไม่มีร่องนะครับ มันจะเป็นจับกับตัวนี้เอา เห็นนะผมอยู่ประมาณนี้ก็คือจานไม่ติดไม่ขัดทุกอย่างทำงานปกติหมดอันนี้เช็คละ เห็นนะครับผมระบบปั่นแห้งใช้งานได้ ผู้เล่ เราก็จะเอามอเตอร์ใหม่ใส่เข้าไป นะครับผมถอดยังไงใส่อย่างนั้นนะครับ นะมอเตอร์เขา ก็จะอยู่ประมาณนี้ โอ้ไอมอเตอร์ มานี้ครับน็อตก็มี2ตัวบนล่างนะครับผมแล้วก็มีปลั๊กสายไฟแค่นี้ เดี๋ยวผมจะประกอบก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลองวางดู จะสั่นๆหน่อยนะครับ น็อตที่ขันก็จะเป็นเบอร์14นะครับผม ใส่น็อตตัวเดียวก่อนแล้วก็เรามาดึงสายพาน
នេះអញមានណាងមើលអីព្រោះឆឹង
ตี
ហ៎មិនមានណាងមើល
แล้วก็ดึงออกมา
ហ៎
นี่นะครับแล้วก็ใส่น็อตตัวล่าง แล้วก็หมุนให้ สายพานมันอยู่ใน แกนมันนะ อันนี้ก็ใช้เบอร์14ขัน ขันบนล่างนะครับ ขออภัยนะครับผมไม่ใช่เป็นเบอร์13แล้วก็ขันไป ปกติผมจะใช้ปืนยิงนะครับผม ลูกบล็อกยิงเข้าในกลัวเสียงมันจะดัง เข้าคลิปก็เลยใช้เป็นประแจแทน ก็หมุนใส่เข้าไปบนล่างนะ หลังจากเสร็จแล้วก็เสียบปลั๊ก นะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็ค่อยตั้งเครื่องขึ้นแล้วก็ เทสเครื่องดูนะครับ ก็ระวังนอนเงี้ย ก็หาผ้าหาอะไรมารองข้างใต้ด้วยนะครับผมอันนี้ผมก็ใช้ผ้ารองข้างใต้อยู่ตอนคว่ำ เดี๋ยวจะมาตั้งเครื่องแล้วก็ลองเปิดเครื่องเทสดูก่อน ตอนนี้ก็ ทำการลองปั่นแห้งดูหมุนแล้วนะครับผม จากที่ของเดิมไม่มีแรงนะครับ ตอนนี้ได้ละ เดี๋ยวจะทำการ ซักจริงทดสอบนะครับผม การทำงานเครื่องจริงอันนี้เราจะเปิดให้ดูคร่าวๆก่อน ก็คืออาการ ไม่หมุนไม่มีแรงนะครับผมก็มอเตอร์มีปัญหาสำหรับรุ่นนี้ แต่บางทีก็ไม่เสมอไปนะครับผมบางทีบอร์ดตัวบอร์ดนะครับผมแผงบอร์ดอาจจะมีปัญหาด้วยก็ได้ นี่ก็จะเป็นอาการของตัวนี้ มอเตอร์ไม่มีแรง นะครับผมนี่ ค่อยประกอบทีหลัง ก็จบคลิปซ่อมนะครับผม เครื่อง LG 12 กิโลนะครับผมอาการไม่มีแรงหรือไม่หมุนนะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม